ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
บ่
จุงเบย
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้เดินทางมาไกลซะเหลือเกินค่ะพ้อกันอีกแล้วกับช่องตลกสาวพาเลาะค่ะพี่น้อง มีแนวใส่พี่น้องเบิงนี่ค่ะ วันนี้เรามาบ้านพระเอกบูจักรพัฒน์ค่ะพี่น้อง อยู่กับสตูดิโอเพิ่นได้นี่ซ่านเหล่าสตูดิโอเพิ่นว่าป้าดพี่น้องสะอ่อนเฮียนเพิ่นหลังใหญ่หลังโตยับออกมาผุ่นว่าจะกว้างขวางจะว่าสุดลูกหูลูกตาเอมอนก็บ่เคยมาจักเทียค่ะพี่น้องฮู้แต่ว่าพระเอกบูธเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดจัตุเออสมพนาเพิ่นคือเจซีอยู่บ้านเดียวกัน <laughs> ติดอันนั้นบ่นี่ติดอันผ้าฉากผ้าหยังบ่
อันนี้เป็นไฟ
มันจะเป็นไฟมันก็ปุบปับปุบปับเลย
อันนี้เป็นไฟหมดครับ
คุณน่ะคุณน่ะคันเกิดสมมุติว่าบ่ได้ใส่งานก็เก็บไว้จังซี่แม่นบ่หรือว่าย้ายเข้าในเฮือน
ไว้แล้ว
อันนี้เป็นไฟ
ว้านพี่น้อง
อยู่ในเฮียนก็มี
โอ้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 เพิ่นเฮ็ดคัก
ได้นะเพราะว่าฉากเรามีข้างหลัง
เพิ่นเฮ็ดคัก
ฉากหมอลำกับมี
เฮ้ยพี่น้องอันนี้คือ EP แรก
EP แรก
EP แรกสำหรับการเชิญศิลปินมา มาแล้วค่ะ นี่คือคนที่เรารอนะคะใสอีนั่นด้วยใส
ที่ไหนมาผู้เดียว
มาผู้เดียวเราบอกน้ำไปอยู่ทั้งหมด
ไปเฮ็ดพินเล่นไปตลาดเอาสอบมาอยู่ดิ
ฮะ
เอาสอบมาอยู่
มาอย่าง
เอาว่าได้ยินข่าวว่าล่ำอยู่เราก็เลยเอาสอบมาพอ
อันว่าแต่ผู้อื่นเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดอยากเฮ็ดอีหยังพะนะว่าบัดเจ้าของเฮ็ดคือกันล่ะไล่สดไล่หยังอยู่ทงนาเฮาสิได้ไปทางพุ่นมื้อใดนี่บวช
ทางไหน
ไปทางอำนาจทางอันนั้นพุ่นแหล้วเนาะ
โอ้ยเพิ่นนั่นบ่ค่อยอยากให้ไปดอก
โฮมขามสตูดิโอ
ผมซ้ำสา
เออโฮมซับสาบ่
แต่ว่าไอ้พูดมันสิสำบายจังหนึงมันอยู่นอกเฮียนออมขางนี่บ่มีเพราะมันอยู่ทงผมก็เอิ้นคนมานำทางอยู่ว่าไปเบิ่งหมอลำเด้อมื้อแลงว่าซั่นเออ
เด้ ได้ไปเอื้อนคน
เอาตำรวจไปจับพร้อมมา
ปากเสียให้
จอยบ่
ก็ธรรมดาพ่อเบิ่งอยู่
อันไปอยู่บ้านมีแต่เวียกเว้าอีหลีเวียก
เวียกคือใส่ถ้าละมื้อก็คือเห็นไปหาเลาะทางนั้นทางนี้คือไป
ไปไปนั่นคือไปซื้อของ
อันเฮาสิโทรหามื้อใดว่าสิอัดคลิปกันก็บ่ได้อัดจักเที่ยพี่น้องเพราะว่ามีแต่คนก็ถามหาธนาชัยหายไปไสธนาชัยหายไปไส
บ่ได้หาย
พี่น้องคันเกิดสมมุติว่าบ่มีงานไลฟ์สดจังซี่ก็เกิดบ่แม่นงานไปอีกบูธมันก็บ่โทรเอิ้นข่อยมานำเจ้าว่า
บ่ได้หาย ที่แรกก็ว่าสิบ่เอิ้นดอก ว่าสิมาผู้เดียว
ว้ายแห่งมักค่ะ
มันก็บ่คือเนาะแม่นบ่
ก็จั่งซั้นแหล้ว
คันมีธนาชัยอยู่ไสก็ต้องมีเอมอรอยู่หั้นเขาเจ้าว่า
เห็นบ่มันอยู่เป็น
พี่น้องเอาจั่งซี้เนาะขอย่างอนุญาตย่างเบิ่งเนาะมา
เออเอา
คือสมกับน้องนุ่งเพิ่นให้เกียรติไปเอิ้นไปเซิญเพิ่นทุก
เออเพิ่นบ่ได้ปกติเพิ่นก็สิเอิ้นผู้อื่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเขาบ่ว่างก็เลยแบบว่าเป็นเฮาเป็นซุมเซ็ตบ่ยากกันแหมเฮาก็เลยแบบว่าได้มา
บ่แม่นมันบ่แม่นว่าไผสิมาได้มาได้เดะ
เออ
เพราะเดี๋ยวนี้มันก็สถานการณ์บ้านเมืองพี่น้องก็รู้ดีแม่นบ่
เออ อืม
คือมาแล้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ามาเบิ่งงานเด้นี่
เออก็
อาจสิเป็น
มาแล้วก็เออก็ซะมาล่ะพี่น้องสมัยตะกี้แหมพี่น้องคันเป็นเด็กน้อยตะกี้พี่น้องจะเคยเล่นเด้นี่มันสิมีซานเหล้าหม้องนี่สิมีการขึ้นไปเต้นทางนี้เด้นี่
นี่ ซ่านเล่ามองนี่เป็นที่มาของ ท็อปธนาชัยเป็นหมอลำแรกๆนี่
เออ
ตกเหล้าเขียนเป็นตาย
อัน
ตกเหล้าแล้วลุกขึ้นมาลำต่อนี่แหม
มาเว้าสู่ฟังแหน่ที่ไปที่มาเป็นหยังคือได้เฮ็ดเป็นสตูดิโอแบบนี้ขึ้นมา
อัน ที่แรกอยู่นี่เด้
มาเย็นพี่เย็นพี่
ที่แรกเป็นห้องอยู่หม้องนี้อยู่ข้างในเรานี่ครับ
อืม มันเป็นห้องหยังตอนแรก
เป็นห้องเลยเป็นห้องเฮ็ดเอาผ้านี่ล่ะแอ้มอย่างดี แอ้มอย่างดีบัดนี้
บ่แม่นดินเฮ็ดน้อย
บ่
ที่แรกว่าเฮ็ดสิเล่นเรือนน้อยแต่ว่าเบิดหลายเด้อ้าย บัดนี้บ่แม่นหยังดอกไห้
เออ โอ้ให้มันเจาะ
มันเจาะข้างในเอ้ยไห้หลาย
อัน มีแนวบ่ มีแนวแน่บ่
แนวหยัง
แนวเป็นตาลัก
พู้นขึ้นไปเทิงซานเหล้าพู้น
โอ้อันที่นี่ก็เลยเลื่อนเฮ็ดออกมาทางนอก
จ้อยคันอยากให้ดีอันเฮ็ดแต่งบันไดหยังลงมานำขึ้นงาม
บัดนี้ มีบันไดมีอยู่
ถ้ามื้อใดที่ทีมถ่ายมันสามารถไล่กล้องไปนำ
พู้นน่ะแล่นขึ้นไปพู้นน่ะขึ้นว่าสิขึ้นมาแต่พู้นน่ะ
อืม อันนั้นสรุปแล้วเบ็ดเสร็จคือทางหน้านี่ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ที่ว่าเอมอรถ่ายนี่คือหมดหลายปานใดเว้าสู่ฟังเบิ่งก่อนนะหาเกิดเขาเจ้าว่าอุ้ยบ้านแม่ก็มีเหล้าลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะคือสิม่วนคือพระเอกบูธก็สิว่า
เออ หมดหลายครับหมดหลายญ้อนว่าอั่นเครื่องเสียงกับไฟแค่นั้นล่ะเราลงทุนกับเครื่องเสียงกับไฟ
อืม
เพิ่นสิตั้งวง
เก็บไว้
เพิ่นสิตั้งวง
เว้ยเอาเว้าไป
พาไปเบิ่งแหน่
พี่น้องอยากเห็นนางร้านบ่
มา
อันนี้นางร้านแหมสร้างไว้ทางง่อยอันไว้ทางง่อยกออี
อีนั่นอยู่ไส
โอ้มาแซ่บแฮงแท้
อีนั่นอยู่ไส
อีใดเดี๋ยวนี้
อีที่มานำรถ
ก็ยังว่ามาผู้เดียวฉันแข่งกูเมียดไปนี่เด้
ป๊าดพี่น้องไฟแหม กวนเขาเลี้ยงไก่อันน่ะขายไก่พันธุ์แหม
พี่น้อง รับงานก็ได้เด้ นี่รถแก ห้างมาเบิ่ง
รถแค่หยังก่อ
รถแกเวทีขนอุปกรณ์ครับ กะ เพราะว่ามันคือเติมน้ำมันนี่ต้องเติมพร้อมกันทุกคันนะครับ
ป๊าด
การไปปั๊มไปหยังอะต้องเติมพร้อมกันทุกคัน
อุ๊ยอย่าฟ้าวค่ะขอโทษเด้อ ว่ามันเสียงโทรศัพท์
ไปหยัง
แนวโกนหนวดดัง
อยู่ไส
<laughs> อยู่ในกระเป๋า ว่าเอาโทรศัพท์คือแบตเมิดอันนี้คือห้อง
มันลั่น
เออ มันลั่น
กระเป๋ากันไล่หมาดิพี่น้อง
ไล่หมา ไล่งัว
เอาเป็นว่ามื้อแลงพ้อกัน
เออ
ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์บ้านพระเอกบูดจักรพันธ์มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผมกำลังต้มไก่หอมห้วยห้วยแตกแซวแซวอยู่
เออ เว้าเล่นซื่อเด้ว่าต้มไก่นั่น
ติ
ต้มอึ่ง
ฮะ
ต้มอึ่ง
<laughs> ต้มหยังเกาะ
ต้มอึ่ง
โอ้
อึ่งก็จักเป็นอึ่งซ้ำบ่บ่ว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ไปคุบ
บ่แม่นอึ่ง
อย่าไปขี่กันคากอยู่ดอก
<laughs> กูกำลังสิว่า
เอาติกลับมาแล้วพี่น้อง ไม่ได้เจอ
บ่ทันได้ตายบ่ทันได้ไปไสกับ
ไม่ได้เจอกันนานแบบว่าโทษ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเล
บอ
ย
จุงเบย
โอ้
เป็นอันนั้นเนี่ยเป็นอย่างก็เป็นแบบว่าเป็นลักษณะคือแบบว่าเบลเบลเนี่ยขอบคุณพี่น้องค่ะมื้อนี้กะเอมอกับอยู่กับธนาชัยตามคำขอตามคำเรียกร้อง
มื้อแลงม่วน มื้อแลงบอกเลยว่าม่วน
มันคือหัวมวล
บ่คิดว่า <laughs> บ่ได้ลำโดนสิเล่นเข้ากันบ่บุ
เออพี่น้องจังได้กับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้น้ำแน่กันแล้วกันมาตามความคิดฮอดคิดถึงของพี่ของน้อง แล้วก็มาตามคำเรียกร้องของทุกคนว่า แต่ละคลิปนี่คืออยากเห็นธนาชัยแต่วันนี้มีโอกาสได้มาเจอกันกะอาจจะได้เฮ็ดคลิปแบบนี้ล่ะพี่น้อง
บ่ธรรมดาพร้อมเด้มื้อนี้ชุดคู่ก็มาดี
เอออย่าปากพี่น้องสิเห็น
ที่อ้าวโอเคครับ
สำหรับผู้ใดนะคะที่อยากจะโอนมาให้ออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะโอนได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เออโอเค ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย